ค่ะมีท่านอยากชม บารมีขององค์มหาเหล็กไหลนะคะมหาเหล็กไหลขององค์เสด็จพ่อองค์เพชรมียานขององค์พ่อนาคพันธ์ขององค์ท่านพ่อดำแสนนะคะของพญานินรการนะคะก็หลายๆพระองค์นะคะ อันนี้คือเป็นท่านเลยนะไม่ได้เป็นการที่ฉาบอะไรทั้งสิ้นนะคะแต่ว่าเป็นเนื้อของท่านเลยนะคะที่มี คือท่านเป็นเนื้อนิลเนื้อเมฆนะคะเนื้อ แต่ว่ามีความมันวาวที่เป็นประกายรุ้งนะเหมือนกาแล็กซี่เลยนะคะก็เพิ่งเคยได้เห็นนะคะที่เป็นอย่างนี้เหมือนกันนะคะเราก็มีเหล็กไหลที่ ก็มีบ้างนะ <laughs> แต่ว่าก็ยังไม่เคยเห็นที่งามแบบนี้นะคะก็เป็นด้วยบารมีของเสด็จพ่อองค์เพชรจริงๆนะคะเพราะว่าเหล็กไหลที่เป็นมาจากฐานบารมีเสด็จพ่อองค์เพชรเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นองค์พรหมองค์เทพนะในที่เป็นผู้ที่ดูแลอารักษ์คือแต่ละที่นะคะจะแบ่งแยกเป็นประเภทอย่างเดียวไม่ได้นะคะต้องขึ้นอยู่กับว่าที่อารักษ์หรือว่าเจ้าของยานพลังบารมีมาจากไหนอันนี้เราก็มีความรักในเสด็จพ่อองค์เพชรนะคะเชื่อมั่นในพลังของท่านอยู่แล้ว ก็ตอนนี้ก็เป็นองค์เดียวนะคะองค์จริงหนักมากนะคะแล้วก็ คือถ้าเราเป็นคนที่มีสัมผัสอะไรพวกนี้เราก็จะทราบถึงพลังงานได้แม้จากการมองยังไม่ทันสัมผัสนะคะ ก็ความเชื่อส่วนบุคคลนะคะโปรดใช้วิจารณญาณขอให้บูชากันด้วยความรักมากกว่าความเชื่อว่าจะได้อะไรนะคะเพราะว่าความรักเป็นสิ่งที่จะบูชากันด้วยจิตที่บริสุทธิ์นะคะไม่ใช่การต่อรองการหวังผลอยู่ตลอดเวลาเสด็จพ่อองค์เพชรไม่ใช่สายนั้นนะคะท่านไม่ใช่สายเอาใจคนนะคะแต่เป็นสายที่จะช่วยเหลือเกื้อกูลในการฝึกฝนตนนะคะยิ่งฝึกตนน่ะพลังของท่านก็ยิ่งออกมาช่วยเราได้มากขึ้นนะคะก็ ให้ข้อมูลกันไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะขอบพระคุณค่ะ นะคะก็เอกบารมีทีเดียวนะคะก็ผู้ครองก็ย่อมจะ <laughs> ต้องมีความพร้อมนะคะมีบุญญาธิการมากพอสมควรนะคะ